นะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้น เป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวเนี้ยซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยนะ เนื้อผ้านะคะ พี่นุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยนะเดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนเลยค่ะ พี่เสื้องานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะ สวยมากๆนะคะ พี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายไม่ต้องกลัวเลยงานของสาวอวบ ส่วนข้างๆนะคะ พี่ตัวเสื้อข้างๆนะ จะแต่ง เป็นกระดุมตกแต่งแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ พี่งานเก๋ๆเลยตัวนี้นะ แล้วก็ด้านหลังเสื้อนะคะ พี่จะพิมพ์ลายให้อย่างดีเลย งานสวยเลย เดี๋ยวตัวเสื้อก่อนนะพี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้วนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ ตัวเสื้อเดี๋ยวมาดูตัวกางเกงก่อนนะคะ พี่ชุดเซ็ตนะ ตัวนี้กางเกงค่ะ พี่เอวก่อนยืด 32 นะ พี่ดูทรงกางเกงนะ กางเกงนะทรงสวยมากๆค่ะ พี่เอวกางเกงเอวก่อนยืด 32 นะพี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้ว สะโพก 50 52 ใส่สบายเลย แล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริง ผ้าดีใส่สบายเลยค่ะ พี่เซ็ตผ้ายืดวูลเวฟเซ็ตนี้นะพี่ให้พี่แค่ 279 เท่านั้นทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ เอาไปแค่ 279 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจและไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญพี่อย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับเซตนี้นะคะ พี่จะพิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะเซตนี้นะคะ พื้นจะเป็นสีน้ำตาลทองและลายเป็นแบบนี้นะเซตนี้จะขอเรียกเซตน้ำตาลทองนะ กางเกงก็จะได้เซตน้ำตาล กางเกงก็จะได้สีน้ำตาลทองเข้าเซตแบบนี้เลยนะคะ พี่ให้แค่ 279 เท่านั้น พี่เซ็ตผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆนะพี่ตัวเนี้ยเนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ตัวนี้นะ ไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดและเนื้อผ้าไม่ย้วยใส่คุ้มๆเลยเซตนี้เซตน้ำตาลทองนะคะ พี่ 279 นะเซตนี้นะคะ พี่จะเป็นเซตสีดำนะคะ พี่เซตสีดำนะ เสื้อพื้นจะเป็นสีดำและลายเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ และกางเกงเป็นสีดำเข้าเซตกันเลยค่ะ 279 เท่านั้น เซตนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะพี่ พี่พิมพ์ว่าสี ครีมนะคะ พี่เซตนี้เป็นเซตสีครีมนะพี่เสื้อนะคะ ครีมนะคะ พี่เซตนี้เป็นเซตสีครีมนะพี่เสื้อนะคะ พี่จะเป็นสีแบบครีมออกน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ พี่และตรงปลายแขนมันจะเป็นสีตัดกับขอบ เทานะพี่ส่วนกางเกงก็จะได้สีเทานะพี่มันจะเข้าเซตกันนะ ตรงนี้นะคะ กับขอบแขนกับขอบกางเกงตัวนี้นะเซตนี้จะขอเลขเซตสีครีมนะคะ พี่เสื้อจะเป็นสีครีมและได้กางเกงสีเทาสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ 279 สวยมากๆ และเซตนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ พี่ตัวนี้นะ เสื้อนะคะ พื้นจะเป็นสีเหลืองนะคะ พี่แบบนี้นะ แล้วก็ปลายแขนเสื้อเนี้ยจะแต่งเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ พี่และกางเกงพี่จะได้สีน้ำตาลทองนะ เข้าเซตแบบนี้เลยค่ะ พี่จะเข้าเซตตรงขอบตรงนี้นะ ให้พี่แค่ 279 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเซต2ชิ้นนะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลย ให้พี่แค่ 279 เท่านั้น ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะ เสื้อจะได้สีเหลืองและกางเกงจะได้เป็นสีน้ำตาลทองเข้าเซตแบบนี้สวยๆเลยนะคะ พี่ตัวนี้เก๋มากๆนะ ถ้ารับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีครีมนะ ตัวนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีม เสื้อจะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมแบบออกน้ำตาลอ่อนๆ ส่วนกางเกงจะเป็นสีเทานะ สวยมากๆนะ ลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่และเซตต่อไปนะคะ พี่ถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ เสื้อนะคะ พื้นจะเป็นสีดำและกางเกงนะคะ จะได้สีดำนะ ลายเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเซตนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลทองนะคะ พี่เสื้อจะเป็นพื้นน้ำตาลทองแบบนี้นะคะ แล้วกางเกงน้ำตาลทองเข้าเซตเลยนะ และลายเสื้อจะเป็นแบบนี้นะ ให้แค่ 279 เท่านั้นค่ะ สีสีนะคะ พี่อันนี้นะ ถ้าตัวนี้จะอีกลายหนึ่งตัวนี้จะอีกลายหนึ่งนะคะ พี่เรียกสีถูกๆนะ จะได้ของที่ตรงนะ